map อะไรเนี่ย map map ไหน
แบบเมื่อกี้แหละ
โอเค
แค่มือ เกลือ
ถ่ายก็ผิดโอ้โห
โอ้ย รูท ไอ้ผีเด็กเวรจำได้แม่งรูททีละเด็ก
ทำไมกล้องถ่ายรูปมันอ๋อแจ็คเอาไปแล้วใช่ปะ
ใช่
เจอเจอมาอยู่การร้องไห้เจออยู่ เร็วด้วยไอ้ที่เนี่ย
ผีผู้หญิงเหรอ
เออ
รูทเด็กเวรผีเด็กเวร
หากระดานก่อนเลยหากระดานก่อนเลยกูว่าจะง่ายดี
ชั้นบนครับโทรศัพท์
สนาม สนามเมื่อกี้เลย
พุ่งพุ่งเป้าไปที่ชั้นบนเลยครับพุ่งเป้าไปที่ชั้นบนเลยผมบอกเลย
ไอ้แจ็คไปหาห้องไฟดิ ใช่เหรอชั้นบนอีกแล้วเหรอ
อืม โทรศัพท์ชั้นบนไปหาเลยห้องไหนมีโทรศัพท์คือชั้นบนเลย มันทำแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ที่เปิด
ห้องนี้ห้องนี้ห้องซ้ายมี ห้องซ้ายมี
เปิดน้ำด้วยเหรอ มันเปิดน้ำเหรอ
ที่อะไรมัน ที่พูด
เอ้าไอ้เหี้ย กูถ่ายวูดูก่อน
สวิตช์ไฟอ่ะเปิดยัง ชั้นล่างไอ้เหี้ย
กำลังหา
สวิตช์ไฟอยู่ชั้นล่าง
เปิดแล้วกดเลย
ชัวร์ว่าชั้นบน
ทำไมมันสวิตช์ไฟ
เปิดแล้วก็เปิดสิ
โอเคโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าไอ้รุทมันเป็นไอ้เด็กเวร
กระดานมึงเจอตรงไหนไปเอามาเลยเขาบอกมันมีทุกรอบอ่ะแจ็ค
มัน drop เปลี่ยนที่มันเปลี่ยนที่ไม่ได้ drop ที่เดิมตลอด
เอา ก่อนไปนอนกำดาวพุ่งคืออะไร ดูหนังโป๊ ชัด ชัดเจน ก่อนนอนเอามานอนไม่หลับว่างั้นเถอะ
เจอกระดูก
ไอ้เหี้ยต้าไปไหนวะ
เข้าห้องน้ำ
เอาอีกแล้วเชิงทำรอดคนเดียวอีกแล้วมึงดูมันดิ
นี่แหละ story มัน
story มันคือยืนอยู่บนรถ เงียบ
อะไร เออกระดานอยู่ข้างบนนะไม่ได้อยู่ข้างล่าง
ๆลงมาถามมันสิ
แหกตาดูกันบ้างหากันให้เจอสิ
อืม ชื่อรุดกาเซีย
น่าจะเป็นเด็กนะ
เป็นไงวะต้าขี้สบายตูดไหม
ไม่พี่แค่ท่อใหญ่เฉยๆก็เลยใช้เวลา
ท่อใหญ่เฮียคน
เฟสอะไรอ่ะเกลือ อี เอ็ม เอฟ
เกลืออี
แล้วก็
เอ็ม เอฟ ครับ
หนีจากอันนี้เหรอ ที่จะหนีจากการไล่ล่าวะ
ใช่ครับ ไอ้หนีเนี่ยยากสุดละ
ใครจะไปหนีมันได้วะ
Hey Ruth where are you Are you here?
โอ้ใครเขาเข้ามาเช็คห้องนี้วะไอ้เหี้ยกระดานมันก็ไม่ เอาไปเก็บ
มีซัมเบอร์
เอากระดาษมาถามดิ
Where are you?
เออมึงเก็บเครื่องนั้นมาดิไอ้หนุ่มเครื่องสีเขียวน่ะ
Where are มือเต็มพี่
หืม
มือเต็มแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปทิ้งก่อน
Freezing เปล่าวะหรือว่าตาฝาด
ไหนมึงก็ดูดิ
เดี๋ยวผมวัดให้พี่
เฮ้ยมึงถามมึงนี่เหลือแจ็ค
บาบากูถ่ายรูป
ถ้ามึงว่าห้องนี้กูลองเอานี่มาวางไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูนั่งอ่าน
เอามึงวางแล้วเหรอสมุดอ่ะ
เออพี่ freezing freezing ลบติดลบติดลบ
เฮ้ยควันออกปากด้วย
อ่า
อ่าคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรู้เรื่อง
ยีเมลว่าอะไร
ชั้นบนพี่เนี่ยในห้องนอนชั้นบน อี เอ็ม เอฟ สาม
Where are you เฮ้ยมันโผล่มา
เฮียไล่แล้ว
ผมมาหลอกพี่ผีเด็กผีเด็ก
หลอก ถ่ายดิ
เฮ้ยถ่ายรูปกล้อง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 
ผมไม่มีนะ
โอ้โหไม่มีใครถือ
โอ้โหเอ้ย
ทันปะเนี่ย
โอ้
ได้ interaction แทน
เสียดายว่ะ
ได้ได้อยู่ กูไม่เห็นตัวเมื่อกี้
อืม
มึงไม่ถือกล้องไว้คนละอันมึงถืออะไรกันอยู่กูอยากจะรู้มือมึงอะ
อืม
ผม อี เอ็ม เอฟกับ thermo พี่
ผมถือสมุดกับ เออกับ spirit box
มึงเอามาโยน โยนไว้ก่อนไอ้พวกนั้นน่ะ มึงยังไงมือมึงต้องมีกล้องไว้ก่อนหนึ่งอ่ะเผื่อมันจังหวะแบบเนี้ย
มึงต้องมีกล้องไว้อันนึงไฟฉายอันนึงกล้องอันนึงอันนึงที่อะไรก็ได้มึงเล่นสไตล์นี้ดิ
ผมขนของไง
ได้ครับ
เอากล้องนี่ว่ะ
กล้องตรงมุมไหนอะ โหหนาวจริงด้วยวะ มุมนี้เป็นไง
มี freezing แล้วหนึ่ง
ได้มาอย่างหนึ่งแล้วว่ะ
อีกอันหนึ่งก็
เกลือ
อยากเห็นหิ่งห้อยเหลือเกินว่ะใจจะขาด
เออพี่นั่นดิ
มึงเกมมึงเปลี่ยนไปจนเอาหิ่งห้อยออกไปเลยเหรอ
ไม่เจอหิ่งห้อยเลย
ไม่เจอเลย
อะไรอ่ะ มีโหยังเจออยู่เลย
กด orb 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 แม่งอีห้อยไอ้เท่าขี้ตาหมาตัวเดียวอะ
<laughs> ใช่เหรอ
เจอ Ghost Orb แล้วพี่โอ้โห Revenant Yurei Hantu
โอ้ยกูไม่อยากเจอมันเลย
แต่ละตัวดีตัวเด็ดเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยอะพี่
เมื่อกี้อะไรนะ Ghost Orb เหรอ โอ้โห
ใช่
อี เอ็ม เอฟ level ห้าตัดครับ เหลือสี่อันคือ Dot Spirit Box Fingerprint แล้วก็ Ghost Write ซึ่งเราต้องเดาเองเพราะมันไม่โชว์ใช่ไหม
ดูพี่จังหวะจะลงเนี่ยขอบคุณครับ กำลังมันเลยเฮีย
เอ้ยอีกเบาะแสหนึ่งมันไม่นี่เหรอ
ไหนแม่
กูกดเลยตัวแรกเลยเวนนั้น
อือฮึ
<laughs> กูกดเลยตัวแรก
ไหนมันมีหิ่งห้อยจริงเหรอวะกูดูดิดูด้วยตาตัวเองกันดิเฮ้ยมี
มีจริงผมเห็นเมื่อ
นี่ไง
จริงด้วยวะ
เหยียบเกลือ
กำลังลอยเลย เฮ้ยตอนนี้มาเร็วว่ะตอนนี้ทำดีว่ะ เหยียบเกลือยัง quest เสร็จเหลือให้มัน
เหยียบ
เวสเสร็จครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
โหให้มัน เฮ้ยเขาบอกให้เราแบบหนีหนีหนีให้รอดตอนมาล่าวะ
โหเขาจะหนี Revenant น่ะ
มึงถ่ายรูปทันป่ะตอนมันเหยียบเกลือหากระดูกก่อนเนาะ
ไม่ทัน
ไม่รู้อ่ะผม
กระดูกหายกู
กระดูกเจอแล้ว
ว่ายังไงก็ใช่
จัดหาหมดแล้วกระดงกระดานกูทั้งนั้น ขอเครดิตหน่อยเถอะ
ตั้งกล้องไปนั่งหน้าห้องดีกว่า
ชงให้ตลอดแต่ตายทุกรอบแม่ง
การันตี
โอเค
การันตีตายอ่ะ
เลยไปแน่
อย่าเข้าไปหนีว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องตายแกเหรอวะกูจะเข้าไปตายแกเหรอ
ไหนมีอะไรบ้างนะไหนขอดูหิ่งห้อยหน่อยดิเป็นไง อ๋อนั่นเหรอ
ว่าก่อนตายเราไอ้นี่ดีกว่าวะถ่ายรูปให้มันทันก็พอ เฮ้ยถือธูปสองสูตรนี้เลยมานี่ น้องกูบอกมาถือธูปสองคนถือกล้องสองคนใครจะถ่าย ใครจะจุด
กู
ผมผมจุดผมจุด
มาผมจุดให้
มึงมึงอ่ะงั้นกูกับแจ็คถ่ายสองคนขอมา
อืม กูกล้องกูเหลือกี่ทีวะใครกล้องเต็มมากล้องเต็มมาดิ
กล้องกูสี่
เอา
มีกล้องตัวหนึ่งอยู่ในบ้านพี่ที่หน้าประตู
อ่า
มึงจะเสือกลืมไฟแช็กนะไอสัตว์จุดไม่ติดนะไปแล้วลุยกันเลย
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมพี่ไม่ลืมไม่ลืม
แล้ว quest เหลืออะไรบ้างวะ
ไม่ตายตอนเนี้ย
quest เสร็จหมดแล้วยัง
เหลือแค่อันเดียวเฟสฮันอ่ะ
เหลือแค่อันเดียวพี่เวทหัน
เข้าเข้าไปก่อนไอ้พวกทูบอ่ะไอ้พวกทูบเข้าไปก่อน
จริงก็เลยเป็นนั้นว่ะจริง ไม่ได้โกหกหรอก
เราจะวิ่งหนีลงมาชั้นล่างนะเว้ยเข้าใจเปล่าแจ็ค
ไอ้นี่ เข้าใจ แต่ทำไม่ได้วะ
เฮ้ยแล้วกล้องไปไหนหมดอ่ะจะเอาถือสองตัวเท่าไหร่
ผมเองพี่ผมเช็คห้องขวา
กูเนี่ยถือสองตัวแล้วครบแล้ว
มันมีสามอันเหรอกล้องอ่ะ
อืม แล้วใครเขาเดินไปในห้องในวะ
เดี๋ยว
ผมพี่เช็ค
ทำอะไร
ไม่ก็เดี๋ยวถ้ามันมามึงมึงมึงดูนะมึงสองคนอ่ะไอ้ปอนกับไอ้ต้าใครจุดตรงไหน
ล็อกเกอร์ ผมไอ้ล็อกเกอร์ห้องในนี้ก็ซ่อนได้นะพี่ล็อกเกอร์ห้องเก็บเก็บของอะไรไหน
ตอนไม่ได้มันมีรูให้ด้วยเหรอ
มีพี่มีรู
อย่าซ่อนด้วยกันตายหมดอย่าซ่อนด้วยกันตายหมด
ไม่มีไม่มี
อ่างั้นผมจองล็อกเกอร์นะ
เอาดิ
Hello show yourself เดี๋ยวผมไม้แรกนะพี่
จุด จุดธูปแล้วเอ่อถ่ายรูปแล้วรีบ หาที่แอบ
Hi Ruth Are you here?
กูจะลงล่างนะเว้ยบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเราให้มันเสียเวลาวิ่งหน่อยอ่ะ
Come on kid.
อยู่ข้างบนมันเดินไปเดียวก็เจอนะเว้ยอย่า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 บนเลย
We don't want we don't want to disturb you.
แจ็คถ่ายแบบให้มัน
Just clear.
รัวๆไปเลยนะเว้ย
ได้
Come on.
เฮ้ยโมโหแล้ว โมโหขีดสุด
Hello.
<laughs>
<laughs> ไอ้ปอนโคตรเกลียร์อะไรนะ
มันเป็นเด็กผู้หญิง
ตายแล้วเลย
มันเป็นเด็กผู้หญิงนะพี่เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอเป็นเด็กเหรอ
ใช่ครับเป็นเด็กผู้หญิง
ต้องถ่ายต่ำนะแจ็คเด็กคานแน่
กด เฮ้ยเชี่ยมันดับไฟเหรอ
อุ้ย
Hello Ruth. We come in peace.
Fuck you man.
Don't scare us.
แล้วแล้วผีคือตัวอะไรมึงรู้ป่ะล่ะ
ไม่ได้เกิดในห้องสรุปเกิดข้างหลัง ตายหมด
มันเหลือสี่ตัวไง
ยังยัง
เลยไปแน่ก่อนแล้วล่ะ
พี่มันเหลือสี่
เฮ้ยรอบนี้มีโอกาสว่ะที่เราจะตายสี่เลยแบบรวดเดียวอะ เยี่ยม
ไม่มี
Hey come on.
เฮ้ยมึงนัดกันหน่อยใครจุดธูปก่อนกันไอ้เหี้ยมึงก็จุดหมดเลยเหรอ
ผมพี่ผมผมผมไม้แรกผมไม้แรกบอกแล้ว
ลงล่างนะลงล่างนะพวกเราอ่ะ
เฮียไม้แรกนึกว่าวิ่งผัด
จุดตรงตรงตรงหัวบันไดทีนึงก่อนแล้วก็ลงล่างเสร็จแล้วจุดอีกทีนึงโอเคปะ
โอเคครับโอเค
เออนัดกันเลยใครจุด
มึงไม้สองมึงก็ถอยมาดิปอนเสนอหน้าเข้าไปทำไมวะ
ฟักอยู่
Hello Ruth.
<laughs>
We come in peace.
เขินไอ้เหี้ยมันเขินว่ะ
Just show yourself.
มึงทำไงก็ได้ตาให้มันวาดลวดลายให้มันออกมาดิ
Show yourself.
อ้าวใครเปิดไฟวะ
เฮ้ย
เอ้า
อ้าวไอ้
นี่ทีแบ็กพี่ทีแบ็ก
มาแล้ว
อุ้ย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 
ไอ้แจ็ค
จุดตรงบันไดนะจุดตรงบันไดนะ
จุดตรงมาได้เร็ว
จุดแล้วพี่จุดละ
จุดละจุดละ
ไอ้ต้า ขอจุด
จุดแล้วโยนแล้วพี่จุดแล้วโยนแล้ว
อีกคนนึงไงอีกคนนึงอ่ะ
หนีก่อน
จุดละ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 
มันติดมันติดมันสตัน
ถ่ายรูปได้เปล่าวะ
ไม่รู้ถ่ายมั่ว
ใช่ Revenant
แค่รอดก็พอ
ไม่ใช่ Revenant
ผม ตายวะ อ้าวรอดเฉย
ไปแล้วนี่
ไปละ
ออกเร็ว มันทันไปแล้วแล้วเรารอดกันอ่ะมันผ่านแล้วเปล่า
ผ่านละไม่ใช่ Revenant Revenant ตัดออก
Revenant มันจะมารวดเร็วกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
เย้โคตรตึงเอาดิเอาดิ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ทูบโนหนึ่งทูบโนหนึ่ง
หาตูหรือเปล่า
ทีนี้แหละมึงต้องมานั่งปวดหัวกันว่ามันตัวอะไร
ต้องมานั่งหาเบาะแสพี่
เราเจอมันแค่ครั้งเดียวเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นใคร
มันเหลืออยู่สี่ตัว
เฮ้ยกูถ่ายติด ghost ว่ะดูดิ สองดาว
รูปโคตรเหี้ยอะไรมึงเลย
เอ่อ เมื่อกี้นี้มันตามมันได้ตามลงมาไหมมีใครได้สังเกตไหม
โอ้โหหนี
มานะ
มาโดนทูบแล้วมันก็จะชะงักนิดนึงอ่ะ
ไม่ได้หายไปเลยใช่ไหม
ไม่โห
ผมเอาฮันตูนะ
มันมันน่าไม่มันไม่น่าหายนะพี่เพราะว่าพี่ปอนก็ยังจุดเลาะไม้สองต่อ
ตอนได้จุดต่อใช่ปะ
ถ้ามันหายไปเลยมัน
ใช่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 ผมว่าฮันตูนะ
งั้นกูตัดยูเล
เพราะว่า
หายไปตั้งแต่ไม้แรก
ออก
ทำไม
ยูเลเนี่ยกลัวควันมาก ถ้าจุดปุ๊บน่าจะหายหัวไปเลยอะแต่นี่มันยังอยู่
เหรอ ก็คือไม่ล่าต่อ
มันยังมาดมรอบสองต่อแสดงว่าไม่ใช่ Revenant ตัดออกเพราะว่ามันไม่เร็วพอเว้ยตัวเมื่อกี้ ปกติที่เป็น Revenant โผล่มาปุ๊บตายแล้ว มีคนแล้วมีคนโดนแล้วกูบอกเลย ว่าจะเหลือสองตัว
Revenant มึงว่า Revenant โผล่มาทีต้องมีคนตายเหรอ
โอ้โห
มันอาจจะกลัวธูปก็ได้นะเว้ยมันก็
ไม่รู้กูไม่รู้แหละแต่ไม่น่าใช่อ่ะดูจาก movement มาแล้วอ่ะ
มัน มันชั่วพริบตาจริงเว้ยมันมีเก้าพริบตานะเป็น
เออมัน
Revenant
อืม
มันเร็วกว่านี้เหรอ
โอ้โหเร็ว
มันก็ยังมีสิทธิ์
นั้นมึงว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
มันมีเอ่อมันยัง
อะไรมีอะไรอะ ฮันตูเหรอ
ผมฮันตูนะ
มีสิทธิ์เป็นยูเรนะพี่
ไหนไหนเอาเอาไอต้าเอาปะอุปนิสัยฮันตูมานี่มันยังไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ฮันตูนะ เพราะว่า
ออนโกออนโย
ฮันตู้
ขอที่ใส่ฮันตูหน่อยครับ
มันข้างล่างอ่ะ
ฮันตู้สามมันจะเป็นผีที่พบเยอะๆเอ่อ
ไอ
that can be found in hotter climate
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือ
นี่แปลสดซะด้วย
ข้างล่างมันอุ่นกว่าใช่ปะ
อ่านอังกฤษซะด้วยครับ
ยี่สิบองศาก็คือ
translate ดิต้า
มันมันจะเดินช้าเว้ย
ฮันตู้ไม่น่าใช่พี่ฮันฮันตู้มันฮะเอ่อ
มันเดินช้า
rare ghost อ๋อไม่ใช่ They are no attack often during cold weather
อ่านดูดีดีต้าจุดอ่อนมันอะ
นี่ นี่เป็นไง
สปีกโชว์ด้วย
มันจะเดินช้าแถวเนี้ย
ธรรมดาไอ้สัตว์
เห็นปะ
นี่แหละตัวอ่าน quest เกาะแหละ
เราอยู่ข้างล่างมันเลยช้า มันไม่ทันเรา
ใช่พี่อ่าฮันตู้เนี่ยมันจะเป็นผีที่พบได้ยากในพื้นที่ที่ค่อนข้างอากาศอุ่นอากาศร้อนมันจะ
มาเต็ม
อ้าวงั้นก็ไม่ใช่เลยดิเพราะว่าอันนี้มัน
รู้จักตัวมันมัน
freezing อ่ะ
มันจะ มันจะโจมตีค่อนข้างบ่อยเนี่ยอ่าพี่มันจะ
ใช่ไหมขัดแย้ง
ข้างล่างมันแล้ว
โจมตี
เฮ้ย
แต่
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
มึงฟังมันพูดก่อนฟังด็อกเตอร์ก่อนว่าไงนะ
มันจะโจมตีค่อนข้างบ่อยถ้าอากาศหนาวพี่
โจมตีบ่อยถ้าอากาศหนาว
จุดเด่นของจุดเด่นของมันคือ
หนาวต้องนานแล้ว
จุดเด่นของมันคือถ้าอากาศอากาศต่ำลงเนี่ยมันจะทำให้เคลื่อนไหวเร็วขึ้น จุดอ่อนของมันคือมันจะ
อืม
move slower ก็คือเคลื่อนไหวช้าในที่ที่อากาศอบอุ่น
คุณ
แล้วก็จุดแค่ธูปนะพี่อืม
alert alert ในที่ที่อากาศหนาวในห้องมันหนาวไม่ใช่เหรอ freezing ใช่ไหม
ใช่พี่
แต่มันมันไม่ชอบอากาศร้อน
อืม
อ่าครับมันไม่ชอบอากาศร้อน
ถ้าเกิดเจออากาศร้อนมันจะ move slow เดินช้า และอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ถ้ามึง
อีกตัวหนึ่งอะไรวะ
อะไรโยโย่น่ะ
ออนเรียว ออนเรียวนี่ รู้จักกันในชื่อวิญญาณแค้น
องเลียว
นี่
องเลียว
คือเท่จังวะ
อันเนี้ยน่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
คืออะไรนะ
ใช่พี่เหมือนจะเป็นผีญี่ปุ่นเป็นผี
ผีญี่ปุ่นเหรอ
อ่าใช่
ยุ่นพี่
อืม
อ๋อแล้วไงต่อ
เฟรมจะเกี่ยวกับไฟปะ
คือถ้ามัน เหมือนกับว่าถ้าเราจุดไฟมันจะยิ่งกระตุ้นให้มันโกรธมากขึ้นพี่
จุดไฟอย่างเช่นอะไรอะเทียน
โอ้โหเราเปิด
อ่าถ้าจุดไฟเทียนอะไรพวกเนี้ยอ่ากระตุ้นให้มันแบบโจมตีเราง่ายขึ้น
เนี่ยเหรอ
เราไม่ได้ลองเลยดิตรงจุดนั้นน่ะ
อีกรอบดิไปเพราะว่าเรามีกำยานเหลืออยู่สองอัน
แล้วมึงจะถือ
แล้วมันก็บอกว่าจุดอ่อนของมันคือเวลา
กินยาคนละอัน
จุดอ่อนของมันคือมันมันจะบอกว่าถ้าเราเวนทริเออเหมือนถ้าเราไปยั่วมันมากๆมันมันจะไม่ค่อยปรากฏตัวมาล่าพี่
อันนั้นก็ไม่ใช่ละอยู่ดี
แต่เมื่อกี้ก็ล่าอยู่นะ
มันลากแค่ครั้งเดียวนะตั้งแต่เรามานานอยู่นะ
ไหนกูอยากลองไอเนี่ยไอจุดไฟอ่ะมึงมากินยาคนละกระปุกไหม
แล้วใครแล้วจะถือธูปยังไงอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ก็เดี๋ยวให้มันจุดให้เราเจ เราก็ถือเทียนไปถูกปะล่ะมันกลัวมันอะไรไม่ชอบอะไรที่เป็นไฟไม่เหรอ
อ๋อกล้องไม่จำเป็นแล้วทั้งนั้นอ่ะ
กล้องทิ้งเลยเพราะว่ารูปเราได้ครบแล้วจัดเต็มแล้วกล้องอ่ะ อันนี้พิสูจน์ไอตัวชื่อสุดท้ายนะชื่ออะไรอันกรโยเฮียนะ
อนเลียวองเลียวองเลียว
ฮะชื่ออะไรนะองเลียว
อ่าใช่อนเลียว
ไหนจุดจุดเทียนแล้วไหมกูดิ
เดี๋ยวผมจุดเทียนหน้าประตูแล้วเดี๋ยวโยนไฟชักให้นะ
เออว่ะ
เฮ้ยจุดไปเลยก็ได้ไม่ใช่เหรอมึงอะหลอนดิ
แล้ว แต่ว่าปิดไฟมันไม่มาละไม่มานะ
จุดไปเลยดิ ไอ้เป้ต้องเอาไอ้นี่ไปทูบ
กำยานอ่ะ
นี่ไงพี่เอาเอานี่ไปดีไฟแช็กผมถือเทียนให้
มึงจุดใส่เทียนแล้วก็ drop ไปดิไม่ได้
เนี่ยใครไม่เอาไปอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่านี่นี่ไงพี่ผม นี่ไงผม drop แล้วนี่ไงไอ้ไฟแช็กอ่ะพี่มาเอาไฟแช็กดิพี่หน้าประตู
แล้วมึงแล้วมึงทิ้งทำไมเนี่ยกำยานเนี่ยของดีนะเนี่ย
มันจุดมันจุดไม่ได้นะกำยานอ่ะ เนี่ยทิ้งไฟแช็กเรากูจุดให้เราเนี่ย
แล้วมึงเอาเทียนมามาเยอะแยะแล้วไม่มีใครใช้กำยานเหรอ
เทียนสองคนพอพี่พี่ปอนกำยานแล้วคนหนึ่ง
เอางั้นกูต้องกำยานเหรอ
เอางั้นกูเอง กูกำยานแล้วไป
เอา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 นี่มาดิเอากูยังไม่จุดเทียนเลย เอาเอานี่มา
เอาไปดิ ใช้แล้วคืนด้วยอ่ะ เหมือนตอนวัยรุ่นเลยสัตว์ดูดบุหรี่ดูดบุหรี่ไอ้เหี้ย
ใช่แล้วพี่นะพี่เดี๋ยวดูดิดูดิ
ไปไปไปทำไงนะต้องยังไงนะ
ลองไปเอาไฟไปล่อมัน
ว่าตายหมด อะไรไปล่อ
มีใครลืมกินยาปะเนี่ย
โดนมันดิ
ผมพี่ผมเริ่มกินยา
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่ช่างมัน
ไม่เป็นไรเฮียอะไรระดับยากนะเนี่ยมึงประมาทมึงเริ่มไหมมึงเลินเล่ออย่างไหวตา
เยี่ยปอนก็ไม่แดก เล่นเล่
ไอ้เฮีย เล่นตึงๆเนาะ
ฮัลโหลรุ
ยังไงนะมันกลัวควันมันกลัวอะไรนะ
จุดไฟอะ
มันมันไม่ชอบอากาศอุ่นอากาศไอ้ร้อนๆพี่
แล้วยังไงถ้ามันเจอกับเราแล้วมันจะยังไง
ไม่คือมันแค่ไม่ชอบ หรือว่ามันอาจจะ
อุ้ย จุดดิจุดดิจุดดิเฮ้ย
จุดแล้วจุดแล้วโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
อีกคนนึงอีกคนนึงโยนอีกคนนึงโยน
ไอ้ปอนไอ้ปอน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ชอบจริงป่ะวะเนี่ยมันโมโหป่ะเพราะเราจุดไฟอะ
ไม่ได้แล้วเหรอ
หนีก่อน ไล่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 
มาหาผม มันเป็นฮันตู แน่นอนแหละ
ตาย
อืมผมเดายังไงก็ฮันตูแม่ง
ยังไล่อยู่นะ แต่จุดแล้วแบบมันมาเลยนะเว้ย หรือค่าสมองเราน้อย
ไอ้ต้าไง กูบอกแล้ว
ไปแล้ว มันไปแล้วฮัลโหล
บอกให้กินยาคนละกระปุกโอ้โหเอ้ยเป็นไงล่ะ
ใครตายไอปอน
อืม
ตายเพราะไอ้ต้าเชื่อกูดิ
ไอปอนก็ไม่ได้กินมั้งนะกูว่าเผลอ
กิน เหลือกระปุกเดียวไม่เห็นนั่นน่ะ
เออเหลือคนเดียว เลนเลอร์
ผมว่าจะอ่านพี่โทษเลย
มึงมันเลินเล่อเกินในเวน
เลนเลอร์
แต่มัน
รอดด้วย
ไฟ
ไปต้องได้บทสรุปแล้วแหละพูดถึงอ่ะมึงว่าฮันตู
มึงว่าไง ฮันตัว
ไม่รู้อะผมเลือกฮันตู จะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะ
เมื่อกี้มึงไปพิสูจน์อะไรนะตัวไหนนะที่มันกลัวไฟอ่ะที่มันแบบถ้ายั่วมันแล้วมันจะออกอ่ะ
ตัวล่างสุด
มันออกเร็วมากเลยนะ
อืม
แต่ประเด็นเราก็ไม่รู้ว่าค่าสมองเราเท่าไหร่ไงตอนเนี้ยมึงเข้าใจปะ ค่าสมองเราต่ำมันก็ออกมาหมดแหละทุกตัวมึงว่าปะล่ะ
ไอออนออนไอออนเดียวพี่ภาษาญี่ปุ่นอะ
ไอตัวสุดท้ายเอาสรุปเอาพูดใหม่ดิต้าตัวสุดท้ายมันยังไงกันแน่นะ มันไม่ชอบอากาศเย็นนี่มันชอบอากาศร้อนไม่ใช่หรอ
กลัวอันตูแล้ว
พูดถึงตัวสุดท้ายเดี๋ยวพี่ตัวสุดท้ายเอ่อตัวสุดท้ายออนเรียวคือมันไม่พี่ไอที่ไม่ชอบอากาศ
เออ
ไอที่ไม่ชอบอากาศร้อนคือฮันตู
อ้าวแต่ห้องมันเย็น
ใช่พี่ห้องมันเย็น
แสดงว่าเมื่อกี้เราเอาไฟไปมันเลยโมโหเพราะมันร้อน
แต่ว่า แต่ว่าไอออนเรียไอออนเรียวเนี่ยคือถ้าเราจุดไฟมันจะทำให้มันโจมตีเร็วขึ้น
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็ออกมาเร็วเลยนะเมื่อกี้ ถูกปะ เราเอาเขาเอาเราเอาเทียนจุดเทียนเข้าไปแป๊บเดียวมันมาเลยอะ
มันอยู่ในที่หนาว
ส่วนอีกตัวหนึ่ง ไอฮันตูที่ที่ปอนจะเลือกก็คือ มันชอบอยู่ในอากาศเย็น
ใช่ครับ
สรุป <laughs> สรุปยูเล
สรุปยูเรก็หานะพี่
<laughs> คุยตั้งนานไอ้สัตว์
คุยตั้งนาน
อันตูกับไอ้เหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
ตัดตัดแล้วไอ้เหี้ยมันถ้าเป็นยูเลมันกลัวควันมันหายไปเลย ยูเลเหรอถ้า
สองเหลือสองตัวเอาไงวะคนดูคิดว่าไง
ไหนนี่สมสมมติสมมติถ้าเราเลือกยูเลมันจะเป็นข้อไหนอ่ะ
ถ้าเราเลือกยูเรมันจะเป็น ดอท ยูเรมันยูเรจุดอ่อนของมันคือถ้าเราจุด จุดในที่ที่มันตายอะพี่มันจะมันจะติด trap เหมือนจะมันน่าจะค้างไปเลยอะ
มันจะกลัวไอ้ทูบเราไปเลยใช่ไหม
ใช่พี่แต่แต่มันคือต้องจุดต้องจุดตรงที่มันตายนะหมายถึงในห้องนะ
อืม
ฮานเหรอ
เมื่อกี้เหมือนเราไปยั่วมันอะไอ้มันออกเร็วอะไอ้ตัวสุดท้ายแน่เลยอะ
คือฮานอ่ะไม่ชอบอยู่ที่หนาวแต่ในห้องมันโคตรหนาวเลยนะแปลกๆปะ
ห้องมันเย็น freezing
เออห้องมัน freezing อะนะ ลบลบ
ผมว่า
ลบองศาติดลบอ่ะ
เฮ้ยสรุปไม่ชอบหนาวหรือไม่ชอบร้อนอะไรกูงงแล้วเนี่ยสับสนละ
ไอตัวล่างอ่ะไม่ชอบร้อนถ้าเกิดเอาความร้อนไปอ่ะมันจะออกมาหลอกหลอกเร็วแต่ไอตัวฮันตูอ่ะมันมันไม่ชอบที่หนาวถูกต้องปะ
อ่าเออ
อ่าใช่ไอ้ยมันชอบที่หนาวพี่
เออ
มันชอบหนาวดิ
ฮันตูอะ
ฮันตูชอบ
เอาก็ฮันตูดิ
ฮันตูมันชอบหนาวพี่
หนาว
ห้องมันหนาวก็ต้องฮันตูดิ
ฮัน
แล้วก็ฮันตูมันจะเคลื่อนไหวช้าถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่อุ่น เราก็จุดไฟมันมันมันเคลื่อนไหวช้าไหมพี่
จุดธูปอ่ะธูป ธูปธูปก็นี่นะก็ร้อนนะ
เฮ้ยแล้วไฟตรงบ้านได้เปิดไหมมันดับหมดแล้วนี่หว่าทั้งหลังใช่ไหมเมื่อกี้ไฟอะ
ไป ฮันตูกูฮันตูกูลงละเบอร์หนึ่ง
ดับแล้ว อ่าพี่ผมเอาตัวสุดท้ายไปแล้วกันกระจายกระจายเสียงกัน
ปิดแล้วนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเลยครับ
เลิกยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินใจไม่ได้ว่ะ
มึงปิดเองแล้วกันถ้ามึงตัดสินใจได้อะ
อืม
<laughs>
<laughs>
Revenant ไม่ใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ปอนเอาขวดเหล้ากลับบ้านเหรอ
เรียบปอน เรียบปอนโยนของเล่นแล้ว
ไอปอนตัวไหนปอน ปอนมึงเอาอะไร
ผมเลือกการตู
เพราะอะไรขอถามเหตุผลหน่อยปอนกูอยากรับทราบเหตุผล
พี่ปอนเลือกฮันตูใช่ไหม
เพราะรอบแรกอะ มันไล่ช้ามากอะ ตอนมันลงลงมาชั้นล่างอะ
แล้วยังไงต่อ
เหมือนมันหลงหลงทางอะมันเหมือนเคลื่อนที่ช้าเหมือนมันจะมาหาผมแต่มันก็ไม่มา
แล้วมันเกี่ยวอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฮันตู ที่มึงอธิบายมาเนี่ย
ก็ข้างล่างมันเป็นอากาศที่อุณหภูมิสูงไง แค่นั้นเอง
เหรอ
<laughs>
มันเลยไล่ช้าเหรอ
เชียร์ยูเลสวน
เออ
ไอ้สัตว์เอ
อ๋อเฮ้ย้ไอฮันตูนี่มันจะเดินช้าด้วยปะเวลาเจอเจออากาศอุ่นอะ
ย
ใช่พี่มันจะเดินช้าไง
คุยคุยกันแบบคุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงอะเรเวนแนน
ใช่ละ ไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยมันเร็ว
อยู่ในไม่ใช่
อ้าวผมคอยดูแล้วกันไอ้เหี้ย
อ่ะกูเอากูเอาฮันตูนะกูเอาฮันตูนะ
โอเคแล้วงั้นผมแยกมาออนเรียวคนเดียว
มึงก็แต่แหกไปแล้วกัน
มั่นใจเว้ย
เอาแล้วความจริง
ยี่สิบเข้าอะ
ประตูปิดแล้วไอ้สัส
มันจะหามากเลยพี่ถ้าเป็นยูเร
เอาแล้วไง
นี่ไ
ฮันตู
นั่นไง
ง
บอกแล้ว
เหี้ย
วู้รวย
สามร้อยเลยเหรอวะ
เชื่อกูตั้งแต่ที่แรกกูก็ไม่ตายแล้ว
โอ้ผมได้สองร้อยแปดสิบ
พี่ได้สามร้อยสามร้อยยี่
สิบบาท
มึงจะพูดอะไรต้า
เท่าไหร่นะยี่สิบ
ผมได้สองร้อยแปดสิบพี่
ก็ยังห่างชั้นอยู่นะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกไอ้ปอนมันพูดถูกแล้วแต่เราเข้าไปพิสูจน์ตามไอ้แจ็คบอกไง
อ่าพี่
มันไม่มันจะไม่เป็นอะไรหรอกเหตุการณ์ร้ายๆมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าไม่มีคนเลินเล่ออะ
<laughs>
มันไม่แดกยาไง
เล่นเล่อเลย